โอเค เดี๋ยววันนี้ภารกิจที่ 22 เราจะมาทำเรื่อง Upload ไฟล์รูปภาพหมากันนะครับ ผมจะมี code เริ่มต้นให้นะ ก็คือไฟล์ zip นี้ เดี๋ยวผมก็อัปโหลดไปใน Google ให้ นี้ดาวน์โหลดออกมาก็แตกไฟล์เนาะก็จะได้เป็นโฟลเดอร์ dog API ก็เข้าไปข้างในแล้วก็คลิกขวา Open with Code เหมือนเดิม ก็เปิดโปรเจกต์ขึ้นมา นี่เดี๋ยวรอมันโหลดเสร็จแป๊บนึงโหลดเสร็จแล้วเราไปที่โฟลเดอร์ controller นะ ไปสร้างมาอันใหม่ new java class file เราจะตั้งชื่อว่า image upload controller นี้นะ แล้วก็ ผมจะใส่ annotation ให้มันเป็น rest controller ไว้ก่อนนี่แล้วก็ set request mapping ให้มันตั้งเป็น dog เหมือนกันนี่ก็สร้าง method มา method หนึ่งนะ ใช้เป็น post ก็พิมพ์ไปเลย @post อย่างนี้แล้วเลือกที่มันเป็น method นะ อันนี้มันจะได้สร้างให้เราตัวนี้ เราก็เปลี่ยนชื่อเป็น upload image ได้แล้วก็เรา return type เราจะ return type เป็น response entity นะ response entity ที่เป็น string ก็ได้อะแล้วเราจะ return เป็นไฟล์ที่เราอัปโหลดเสร็จแล้วออกไปนะ ก็ตอนรับ parameter เราไม่ได้ใช้เป็น request body นะ เราจะใช้เป็น request parameter เราก็ใช้เป็น @request param นี้แล้วก็เปิดปิด ก็ใส่ key ของมันไฟล์ แล้วก็ออกมาข้างนอกเราตั้งเป็น type multipart file ปึ๊บ แล้วก็ตั้งชื่อตัวแปรว่าไฟล์แล้วกันทีนี้สิ่งที่เราต้องทำเนาะ return เป็น response entity ไว้ก่อนโอเค ตั้งไว้ก่อนก็ได้ อันดับแรกเราก็ต้องสร้างโฟลเดอร์สำหรับเก็บรูปภาพไฟล์ก่อน เราจะเช็คก่อนนะว่าไฟล์โฟลเดอร์นี้มันมีอยู่จริงหรือเปล่า ใช้คำสั่งไฟล์ไฟล์มี s อย่างนี้ import มาจากตัว java neo file แหละก็ dot exist นี่ มันจะเช็คว่าไฟล์นี้มีอยู่จริงหรือเปล่านะ โอเค ทีนี้เราก็ต้องใส่ path ของไฟล์นั้นลงไปใช่ไหมทีนี้ path ของไฟล์เราสมมุติว่าเป็น drive C อย่างนี้นะ แล้วก็ upload image นี้โอเคสมมติเราตั้งไว้เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็โยนเข้าไป โอเค ได้ไหม ไม่ได้ error อยู่ เพราะว่าไอ้ method นี้มันไม่ได้รับ string นะ มันรับเป็น type path ทีนี้เราก็ต้องเอานี้แปลงให้เป็น type path ก่อน ยังไงก็นี้ใช้คำว่า path dot path มี s นะ dot get แล้วก็โยนค่า string เข้าไปแล้วก็ตรงนี้ก็รับเป็น path เนี่ยอันนี้ไม่ได้ใช้ลบทิ้งปึ๊บทีนี้มันก็จะบอกเช็คว่าไฟล์มีอยู่จริงไหมถ้าเกิด exist ก็คือมีอยู่จริงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่มีอยู่จริงก็ใส่ตกใจเข้าไปข้างหน้าแล้วก็ if ครอบมัน ครอบหน้าหลัง ถ้าไม่มีอยู่ให้ทำการสร้างนะ ก็ใช้คำสั่งไฟล์มี s create directory แล้วก็โยน upload path เข้าไปได้เลย นี่เขาบอกว่า อ๋อ ต้องมีการ return type exception io ด้วย ก็ทำได้ 2 อย่างนะ ก็จะเป็น throw declaration อย่างนี้ก็ได้ครับ เอา try catch มาคุมก็ได้ เราใช้อย่างนี้ก็ได้ครับ add throw declaration มันจะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมา โอเคทีนี้ก็ลองรันดูก่อนว่าเราได้เส้น controller นี้ใหม่หรือยังผมไปเข้าเบราว์เซอร์แล้วก็พิมพ์ localhost นี่เหมือนเดิมนะ นี่เราก็จะได้เป็น controller ตัวใหม่มาแล้วก็มี method อันนี้นะ ทีนี้ตรง method เราผมแก้ไขนิดนึง ผมจะใช้คำว่า upload ใช้อย่างนี้แหละ F5 ทีก็จะได้เป็น path แบบนี้นะ เวลายิง โอเค ทีนี้เวลามันเป็นไฟล์อะ Swagger มันอาจจะยิงไม่ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่า Swagger ทำยังไง แต่ว่าผมจะใช้วิธีอีกตัวหนึ่งนะ เราจะเข้า Google กัน แล้วก็ไป search คำว่า Postman นี่เราจะใช้แอปที่ชื่อว่า Postman นะ ก็ลิงก์แรกเลยเนี่ยเรากดที่ดาวน์โหลด Postman นี้แล้วก็โหลดตัวนี้มานะโอเคพอโหลดตัวนี้มาปุ๊บ ก็จะได้เป็นไฟล์นี้มา
ผมกด Set up เลยนะรอมันแป๊บหนึ่งมันให้ create account ก็ create ไปก็ได้ หรือว่าจะ continue without account ก็ได้เลือก continue without ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราเลือกเป็น use lightweight ก่อน
ไปที่ Swagger ก่อน แล้วเราลองกด try it out นี่เราเอาลิงก์ตรงนี้มา อันนี้ลิงก์ที่เราจะยิงนะ ก็คือลิงก์นี้ เรามาใส่ตรงนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนให้เป็นโพสทีนี้เราไปที่ body แล้วเราเลือกเป็น form data แล้วเราตั้งไอ้ parameter ให้ตรงกันกับที่โค้ดเรานะก็คือไฟล์ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีลูกศรนี่เราเลือก type เป็นไฟล์ มันก็จะให้เราเลือกไฟล์ไหมลองเลือกไฟล์สักไฟล์หนึ่งนะผมมีไฟล์หมาตัวนี้ไป debug ดูก่อน debug นี้ก็กด send เข้าได้แสดงว่าโอเคทีนี้มันก็จะเช็คว่าโฟลเดอร์เนี้ยมีอยู่จริงไหมถ้ามีอยู่แล้วก็ข้าม อันนี้ผมมีการเคยรันไปแล้วมันก็มีอยู่แล้วนะเข้าไปทีนี้ก็ต้องได้ response ที่ Postman เป็น hello โอเค ถูกต้อง ทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้ Postman เป็นตัว test ยิงนะ ขั้นตอนต่อไปเราจะตรวจสอบไฟล์รูปภาพนะเราก็ต้องตรวจสอบจาก content type ทีนี้มันจะมีฟังก์ชันให้ใช้นะ จากตัว multipart file ที่ส่งมาก็คือตัวแบบนี้ get content type เอามาเก็บใส่ตัวแปร string ไว้ก่อน ก็มาเช็คว่า content type เนี้ยมันมีค่าที่เริ่มต้นด้วยคำว่า image หรือเปล่า ก็ใช้ start with คำว่า image นี้เนี่ยเราก็ slash ถ้ามีให้ทำอะไร แต่ถ้าไม่มีก็ใส่เครื่องหมายตกใจข้างหน้า ถ้าไม่มีให้ทำการ return response entity dot นี้นะฮะก็นี่ dot Bad request แล้วก็ ต่อด้วย dot body จะใส่คำว่าไฟล์ที่อัปโหลด ไม่ใช่รูปภาพ นี้เราลอง F5 run ดู เราลอง debug ตรงนี้ โอเคนี่เห็นไหมพอเราอัปโหลดรูปภาพเข้ามาเราก็จะได้เป็น image/jpg นะ เรามาเช็คอย่างนี้มันก็ใช้ได้นะ นี่โอเค ทีนี้ถ้าเราลองหลอกมันนะมีไฟล์อยู่ไฟล์หนึ่ง เนี่ยไฟล์นี้ จริงๆ ไฟล์นี้มันไม่ใช่ไฟล์รูปภาพ แล้วผมลองเปลี่ยนนามสกุลให้มันเป็นรูปภาพอะไรเงี้ย แล้วลองดูสิ มันจะยอมให้ผ่านไหม อาจจะเป็นไฟล์สคริปต์อะไรสักอย่างที่แฮกเกอร์ส่งเข้ามาปุ๊บ มันตรวจจับได้ว่าเป็น image นะ ทีนี้มันยอมให้ผ่าน พอมันยอมให้ผ่านทีนี้ก็แสดงว่าไอ้โค้ดเนี่ยมันไม่ปลอดภัยนะมันใช้งานได้แต่มันอาจจะไม่ปลอดภัย จริงๆ ไอ้คำสั่ง get content type เนี่ยมันคืออะไรนะ เวลาเราส่งมาครับ หน้าบ้านส่งมา มันจะมี header ตรงนี้ เวลาเขายิงมาที่ API เรา แล้วมันจะมี header request ที่เขาส่งมาด้วยใช่ไหม มันก็สามารถกำหนด content type ได้เนี่ย ตรงเนี้ย
สมมุติว่าเขาหลอกเราเขาส่งไฟล์ที่ไม่ใช่รูปภาพมาแล้วเขากำหนด content type เป็นรูปภาพ และไอ้ตัวคำสั่งไฟล์ multipart get content type เราเนี่ยมันจะไปดึงค่านี้แหละมาใช้ ถ้าเขาหลอกเราเราก็ โดนแฮ็กได้ใช่ไหมทีนี้เราไม่เอาเราจะแก้ไขตรงนี้ตรวจสอบไฟล์โดยการวิ่งไปอ่านไฟล์ ถ้าเกิดมันเป็นรูปภาพจริงๆอ่ะถึงจะยอมให้ผ่านนะ เดี๋ยวเรามาแก้โค้ดกัน จะใช้คำสั่งประมาณนี้นะ ก็ใช้ตัว library ของ Java นี่แหละ มันจะมี class image io แล้วก็ dot read file นะ แล้วถ้าเกิดมันเป็นไฟล์รูปภาพอ่ะ ไอตัวแปรเนี้ยมันจะไม่ได้เป็น null แต่ถ้ามันเป็น null มันจะคือไม่ใช่ไฟล์ภาพ เราก็จะเตะออกเป็น bad request โอเค ทีนี้เราลองมาพิมพ์ใหม่เองก็ได้ ก็ image.io เนาะ แล้วก็ฟังก์ชัน read นี่ แล้วก็ข้างในก็จะโยนเป็น input stream เข้าไป เดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีหลังว่า input stream คืออะไร ก็ file get input stream นี้ เนาะ แล้วก็เอามาเก็บใส่ตัวแปร buffered image มันต้อง import library มาก่อนมันถึงจะขึ้นนะ ช่างตัวแปร import จาก Java ตัวนี้ อ่ะ ได้แล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเราพิมพ์ใหม่ เราก็ตั้งชื่อตัวแปรเป็น image แล้วก็มาเช็ค ถ้ามันได้เป็น null ออกมาเนี่ย ก็คือมันไม่ใช่ไฟล์ภาพจริงๆ ให้เตะ bad request แต่เราจะเตะเป็นคำนี้ นี่ แล้วเราลบของเดิมที่เราเคยเขียนทิ้งไป นี้เราลอง debug ตรงนี้ใหม่ run ใหม่ แล้วก็ลองส่งไฟล์ เราลอง set content type ให้เป็น image.jpg ดูนะ แล้วเราก็ลองส่งไฟล์ที่ไม่ใช่รูปภาพจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นไฟล์สคริปต์ที่ผมทำหลอก ลองส่งไปดู
ปึ๊บ เห็นไหมพออ่านปุ๊บมันได้ null แล้วแสดงว่ามันก็จับได้แล้ว มันก็เตะ error ว่าไม่ไฟล์ที่อัปโหลดไม่ใช่รูปภาพ โอเค ทีนี้เราลองอัปโหลดรูปภาพจริงๆเข้าไปก็คือนี้ send นี่ ไหมมันก็จะได้ค่ามาที่ไม่ใช่ null มันก็จะยอมให้ผ่าน โอเค ทีนี้ต่อไปเราจะเช็ค file size เนาะอันนี้ผมกำหนดไว้ว่า file size เนี่ยห้ามเกิน1เมกก็ใช้คำสั่งนี้เลย มันจะมีคำสั่ง file get size เนี่ยแล้วมันก็จะเช็คว่า ไฟล์เนี่ยมันมากกว่า1เมกหรือเปล่าการเขียนอย่างนี้เพราะว่าเวลามันคำนวณออกไปแล้วมันจะกลายเป็นไบต์นะ มันจะตรวจสอบเป็นแบบ แค่ไบต์เท่านั้น ก็เลยต้องเอามาคูณอย่างนี้ ก็ วงเล็บเปิดปิดก่อน แล้วก็ให้มันทำใส่วงเล็บเกินมาตัวหนึ่ง ให้มันทำอย่างนี้ ก็ เทียบเงื่อนไขเสร็จแล้วอาจจะเก็บไว้ในตัวแปร boolean ก็คือเกิน maximum ที่เรากำหนดนะ ถ้าเกิน นี่ ให้ทำการแจ้งเตือนว่าขนาดไฟล์เกิน1เมก ตรงนี้ลืมปิด semicolon โอเค ประมาณนี้นะ ผมคอมเมนต์ เดี๋ยวลองมา test กัน กด F5 run ลองอัปโหลดไฟล์นี้นะ 1.3 เมก แล้วลองกด send ดู เกิดข้อผิดพลาดบางอย่างไหม อะไร อ๋อ อันนี้ error 500 นะ error ว่าไงมันบอกว่า current request file is not multipart ทำไมทั้งที่เรากำหนดให้มันเป็น multipart เลยใช่ไหม แต่ทีเนี้ย เรากำหนดระดับโค้ดอย่างนี้แล้ว มันก็ถูกต้องแหละ ส่งมา มันต้องเป็น multipart แต่ว่าไอตัวแอปเรามันอาจจะยังไม่รู้จักนะ มันก็เลยมองว่าไฟล์ที่ส่งมาอาจจะไม่ใช่ multipart มันก็เลยเกิด error นี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปแก้ไขโดยการ add config add เข้าไป 3 ตัวอย่างนี้นะ spring.servlet.multipart enable แล้วก็ file size นี่ใช้คำสั่งนี้ก็คือผมตั้งให้1เมกถ้ามันเกินอ่ะ จริงๆ เราไม่ต้องไปดักตรงนี้ก็ได้นะ ถ้ามันเกินอ่ะ มันก็จะเตะเป็น 500 ให้เองนะ เออ เพราะว่าเรา set up ไว้ระดับแอปพลิเคชันแล้ว แล้วก็ max request size ก็คือการส่ง send request มาจากหน้าบ้านแต่ละทีอ่ะ ก็คือห้ามเกิน1เมกเหมือนกันเนี่ยแล้วก็เซตเป็น 2 อย่าง ทีนี้ก็จะได้แล้ว เดี๋ยวลองไป run อีกทีหนึ่ง แต่ว่าที่เรามาเช็คตรงนี้เพราะว่าเราไม่ได้อยากให้ระดับแอป validate เราอยาก validate ที่ระดับ controller ของเราเอง แล้วก็ return เป็น bad request ออกไป ลอง F5 run อีกที ก็ลอง send ใหม่ ยัง error อยู่แฮะ error เรื่องอะไร error เรื่อง maximum upload file โอเค อันนี้มันในนี่เลยนะ มันยังไม่วิ่งเข้า controller เลยนะ เออ มันไปอยู่ในระดับแอปเลย ทำให้พอมันอัปโหลดไฟล์ที่เกิน1เมกเข้ามานะ มันก็วิ่งไปที่ตัวที่เราเขียนดัก error ไว้อะ middleware ตัวเนี้ย เออ เนี่ยมันวิ่งเข้าตัวนี้เลย แล้วมันก็ log ลองดูมันวิ่งจริงไหม เนี่ยเห็นไหมมันวิ่งมานี่เลย พอมีการ Upload ไฟล์ เนี่ยมันก็จะบอก message ว่า maximum upload file exceed อย่างงี้ มันก็ใช้งานได้แหละ แต่เราอยากให้มันแสดงเป็น bad request ใช่ไหม ดักระดับ controller อย่างนี้เราอาจจะตั้งมันสัก2เมกก็ได้นะตรงนี้อ่ะระดับแอปเราตั้งไว้2เมก แล้วตอนไฟล์ที่อัปโหลดเข้ามาเรามาดักตรงนี้ ลองยิงผ่าน Postman ใหม่ทีปึ้ง ทีนี้เข้าเลยเห็นไหม แล้วไฟล์ที่ส่งเข้ามา บอกว่าเกินไหม ไฟล์ .get size มาดูว่าไซส์ได้เท่าไหร่ เรา ลากคุมอย่างนี้นะ แล้วกดคลิกขวาแล้วก็ add to watch นี่มันก็จะเห็นประมาณนี้จะเป็นไบต์นะ 1.3 เมกมันก็จะได้เป็น 1 ล้านไบต์นะ โอเค นี่มันก็พอมันเกิน 1 เมกใช่ไหมมันก็จะวิ่งเข้า นี่ไหมแล้วก็จะได้เป็น return bad request ออกไป status เป็น 400ตรงนี้เห็นไหมแสดงว่าใช้งานได้นะ โอเค ทีนี้เราจะทำการเซฟไฟล์แล้ว ก็คือเราจะเซฟไฟล์ไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้เนี่ยแหละ เราจะดึงชื่อไฟล์ออกมาด้วย ว่าเราจะเอาชื่อไฟล์ return ออกไปให้ฝั่ง คนที่เขายิงออกมาเพื่อเอารูปภาพไปใช้แปะในเว็บอะไรเงี้ย สร้างตัวแปร original file name แล้วกัน ก็ ใช้คำสั่ง file get original file name นี่โอเค แล้วเราก็ต้องเอาไฟล์เนี้ยไปบวกกับ path ตัวนี้เนาะเพื่อให้มันไปอัปโหลดจริง ๆ ได้ มันต้องเป็น type ที่เป็น path นะ เราสร้างเป็น type path ไว้ก่อน แล้วก็ใช้นี่ตัวแปร file path นะ ก็เอาค่า path เนี่ยที่อัปโหลดมาใช้ได้เลย แล้วก็ใช้คำสั่ง resolve อย่างนี้ คือมันจะเอา path มาต่อ original file name ให้เราเนี่ยแล้วมาดูกันเดี๋ยวมันจะได้เป็นอะไรนะ ทีนี้ก็ใช้คำสั่ง file copy โอเค เราจะใช้เป็น input stream นะ อันแรก เราจะโยน input stream ไฟล์เข้าไป ก็ file get input stream นี่ตัวนี้ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือ file path file path ก็คือตัวแปรนี้ อันที่ 3 ก็เป็น option นะ ถ้าเกิดมีไฟล์ชื่อเดียวกันอยู่นะ เราจะทำการ ให้ replace ไฟล์นั้นไปเลย เขียนทับไปเลยก็ standard copy option dot replace exist นี่โอเคปึ้ง แล้วทีนี้เราก็ จะได้ original file name ที่แปรนี้เราก็มา return ออกไป ทีนี้เราลอง run ดู เดี๋ยวเราลองยิงไฟล์ที่เป็น image จริงๆนะ ที่เป็นไม่เกิน1เมกตัวนี้ ปึ้ง โอเคทีนี้นี่ get original file name ก็ได้ file name มาเป็น ค่านี้ แล้วก็เอา path ที่จะอัปโหลดนะ มาบวกกับ file name ใช้คำสั่งนี้ file path ก็จะได้เป็น อย่างนี้เห็นไหมทีนี้เราก็จะเอาตรงนี้แหละ เอามาใช้ตรงนี้ แล้วก็ copy ไฟล์ไปโดยใช้ดึงค่า get input stream จากไฟล์มา แล้วก็ไปสร้างเป็นไฟล์ใหม่นะ ก็ลองกด F10 ไปนี่ไม่ error เห็นไหมใช้งานได้ แล้วก็ตรงนี้ return ออกไป ก็จะได้เป็นชื่อไฟล์ ทีนี้เราไปดูที่ drive C ของเรานะ folder upload image ดูว่ามีจริงไหมอันนี้ผมเคยอัปโหลดไปแล้วนะ create date มันก็เลยเป็นตอนเที่ยงคืนนะ ทีนี้เราลองคลิกขวาดู เราจะเห็น modify date มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นเมื่อสักครู่นี้ 10โมง33 54 วินาที แสดงว่าไฟล์เราอัปโหลดได้จริง ลองเปิด แต่ทีนี้มันเก็บไว้ใน path เนี่ย มัน return มันแค่ชื่อไฟล์ ชื่อไฟล์มันอาจจะเอาไปใช้แสดงหน้าเว็บอาจจะไม่ได้ เราอยากได้เป็นลิงก์นะ ลิงก์ที่แบบว่าเข้าผ่าน URL ของเว็บเราได้เลยอะ่ะ ตอนนี้คือเรามีการ fix path เป็นอย่างนี้ด้วยนะ ปัญหาแรกเลย อันนี้เป็น path บน Windows สมมุติว่าเราเอาแอปเราไป deploy บน Linux ผมคิดว่าไอตัวท่าเนี้ยที่เขียนท่าเนี้ยน่าจะเจ๊งนะ น่าจะใช้งานไม่ได้ เพราะอาจจะหา path ไม่เจอนะ ทีนี้เรามาเปลี่ยนใหม่กัน เดี๋ยวผมมาสร้างตัวแปร สร้างเป็นตัวแปร private ตรงนี้ไว้ดีกว่า เป็น constant นะ private final string ตั้ง underscore upload upload dir นี่ย่อจาก directory นี่ใช้อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เอาไปใส่ตรงนี้ underscore นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตรงนี้หน่อย เพราะว่าถ้าเกิดเป็น Linux เนี่ยใช้อย่างนี้ไม่ได้แล้ว จะเปลี่ยนเป็นอันนี้แทน ผมอยากได้ให้มันสร้างโฟลเดอร์อัปโหลดเก็บรูปภาพเนี่ยให้อยู่ใน resource ตัวนี้ ผมก็จะต้องอ้างถึงตั้งแต่ src ตัวนี้เลยนะ src แล้วก็ main ใช่ไหมแล้วก็ resource แล้วก็โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า upload เฉยๆแล้วกัน ทีนี้เอามาแปลงให้เป็น path นะ เราก็ต้องรับเป็น path ตรงนี้ด้วยทีนี้พอเป็น path อยู่แล้ว ตรงนี้เราไม่ต้องมาแปลงแล้ว เราใส่อย่างนี้ไปเลยได้เลยนี่ทีนี้เรามาลอง run ดูว่ามันจะสร้างโฟลเดอร์ภายใต้โปรเจกต์เราจริงไหมนะ กด debug ดูเนี่ยจิ้ม debug นี้นะ หรือไม่ก็เลือกที่บรรทัดนะ แล้วกด F9 ก็ได้จะเป็นการ add breakpoint ถ้าเกิดมีอยู่แล้วมันก็จะเป็นการเอาออก F5 run ก็ลอง send ใหม่ทีหนึ่งปึ้งได้ path มาจริงนะ เห็นไหมปึ๊บ มีโฟลเดอร์นี้หรือยังยังไม่มีสร้างสร้างปุ๊บ ทีนี้มาดูเห็นไหมนี่มันจะได้โฟลเดอร์อัปโหลดมาอยู่ใน resource เราแหละอ่ะก็วิ่งไป ทีนี้มาดูมีไฟล์ไหมอ่ะก็มีไฟล์นะ ก่อนอื่นมาอธิบายก่อน ถ้าเราทำอย่างนี้ข้อดีมันก็คืออย่างนี้นะ มันก็จะมีไฟล์อยู่ในโปรเจกต์เราใช่ไหม แต่ว่าถ้าผมเปิดภาพนี้ให้ดู ก็เห็นว่าโครงสร้างโฟลเดอร์ก็จะมีประมาณนี้ มันก็จะอัปโหลดรูปภาพอยู่ในนี้ใช่ไหม ทีนี้ตอนเราใช้ get path แบบนี้ที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน มันมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าถ้าเรารันบน environment dev ของเรา มันจะยังใช้งานได้นะ เพราะว่าเวลาเรา dev เนี่ย เวลาเราลองรันโปรแกรม เรารันผ่านตัว IDE ก็คือตัว VS Code นี้ใช่ไหมเรากด F5 รัน มันสามารถเข้าถึง path เนี้ยได้ถ้าเขียนอย่างเงี้ย Environment ในการรันคืออะไร อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงก็คือเวลาเราเขียนโปรแกรมอ่ะ เราก็จะรันบนเครื่องเราเนี่ย localhost ใช่ไหม environment ตัวเนี้ยก็คือเป็นการ develop โปรแกรมอยู่นะ พัฒนาโปรแกรมอยู่ เขาจะเรียกสั้นๆว่า environment dev นะ แล้วมันสามารถ setting environment อ่ะผ่านการรันแอปพลิเคชันของเราได้ด้วยมันจะมีตัวแปรให้เซตว่าการรันทั้งนี้เป็นรันแบบ dev หรือรันแบบ production ไอ้วิธีการที่เขาถูกต้องนะเขาจะมี environment ประมาณ 3 อัน ก็คือมี dev นะ แล้วก็ staging หรือ UAT อะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็น production dev เนี่ยก็คือเอาไว้พัฒนาใช่ไหม UAT ก็คือเมื่อเราพัฒนาเสร็จ เราเอาขึ้นเซิร์ฟเวอร์เพื่อสำหรับให้คนอื่น test ที่ไม่ใช่เราแล้ว อย่างเช่นอีกแผนกหนึ่งที่เขาเป็น tester เงี้ยเขาจะ test บน staging หรือ UAT นะ แล้วก็ production นี่คือหลังจาก test เสร็จเนี่ยเขาก็จะรันจริง ๆ และให้ลูกค้าใช้งานจริง ๆ เขาจะรันเป็น environment production มันก็จะมีค่า config ในแต่ละ environment แตกต่างกัน ทีนี้มาต่อตรงนี้ ถ้ารันใน IDE ไม่มีปัญหาหรอกการเขียน code อย่างนี้ แต่ถ้าเราไปรันเป็น production เราไม่ได้มานั่งรันผ่าน IDE อยู่แล้ว เราต้อง build ไฟล์ฮะแพ็คไฟล์ให้เป็นไฟล์ jar นะ อย่างเช่น แล้วเราก็ได้เป็นไฟล์ jar มาก้อนหนึ่งก็คือก้อนนี้สมมติก้อนนี้นะ แล้วเอาทีเนี้ยมันไปรันผ่าน jar พอมันรันปุ๊บอะไอ้ code ตัวเนี้ยมันจะใช้งานไม่ได้นะ เพราะว่าไอ้ตัว jar มันจะเข้าถึงตัวนี้ไม่ได้ เออ ทีนี้มันก็จะมีการแก้ไขนิดนึงนะ ผมก็จะมาใช้ code นี้แทน system.getProperty แล้วก็ใส่ค่า key user.dir เข้าไป แล้วก็ตามด้วยโฟลเดอร์ของเราตัวนี้ ทีนี้ข้อดีก็คือมันสมมุติว่าไฟล์ jar เราไปรันอยู่ที่ใดที่หนึ่ง เช่นไดซีใช่ไหม มันก็จะได้เป็นไฟล์กลมไฟล์ก้อนหนึ่งมา จะพอเราใช้คำสั่งเนี้ยไอ้โฟลเดอร์ของเราอ่ะ มันจะถูกสร้างอยู่ในระดับ path เดียวกันกับ jar ก็จะอยู่ข้างๆกันประมาณนี้ทำให้มันเข้าถึงได้อะไรอย่างนี้ สมมุติว่าเราไปที่ดาวน์โหลดนะ แล้วไฟล์ jar เราอยู่ที่นี่นะ ไฟล์ jar เวลามันรันตรงเนี้ย มันไปโดนคำสั่งสร้างไฟล์ปุ๊บ มันก็จะได้เป็นโฟลเดอร์อัปโหลดอยู่ที่ path นี้เลยนี่อย่างนี้ โอเค เข้าใจนะ ทีนี้เดี๋ยวมาลองแก้แล้วรันให้ดูจะเห็นภาพมากขึ้น อ่ะ แก้ไขตรงนี้ จากรับตรงนี้ก็เป็นรับอันนี้แทน system dot get property แล้วก็ user dot dir อย่างนี้ แล้วก็ parameter ตัวที่ 2 ของฟังก์ชัน path get ใช่ไหมก็ใส่เป็นโฟลเดอร์อัปโหลดเข้าไป ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคำสั่งนี้มันเวลามันได้ออกมามันได้เป็นค่าอะไร จริงๆไอ้ user.dir เนี้ยเราไม่ต้องไป setting ใน application property ของเราเลยนะ Java Virtual Machine มันเป็นคนทำให้อัตโนมัตินะ เวลาเรารันโปรแกรมผ่าน Java มันจะไปตรวจจับแล้วเข้าถึงให้เรา มันจะเป็น path ที่ไฟล์ jar ตัวนั้นนะรันอยู่ มันจะรู้เอง ลอง send เดี๋ยวเรามาดู upload dir เรา นี่เห็นไหม upload dir เรามันจะได้เป็น drive C user นี้เนาะ แล้วก็ folder path นี้ doc API แล้วก็ upload ทีนี้
มันก็ไปมาเช็คว่า path เนี้ยโฟลเดอร์เนี้ยเคยมีอยู่จริงไหม ถ้าไม่มีให้สร้าง โอเค ทีนี้ก็กด F5 ไป มันก็ได้ผลลัพธ์ 200 รันถูกต้อง ทีนี้ไปดูโปรเจกต์เรา มันก็น่าจะมีโฟลเดอร์เพิ่มมาอันหนึ่งเห็นไหมนี่เพิ่มมาระดับข้างนอกเลยโฟลเดอร์อัปโหลดทีนี้ แล้วก็มีไฟล์รูปภาพที่มึงอัปโหลดเข้าไป ตอนนี้เราลองคลิกขวาดู ก็เปิด นี่ที่มึงอัปโหลดเข้าไปเมื่อกี้ 10โมง44 47 วินาทีให้มาดูโฟลเดอร์จริงก็ มันก็จะอยู่ในโปรเจกต์ Doc API ของเราเนี่ยแหละ นี่โฟลเดอร์นี้ โอเคนะ เข้าใจนะ ทีนี้เดี๋ยวไอ้ตรง Resource ผมลบทิ้งเลย ผมไม่ได้ใช้แล้วอันนี้ ผมลองทำให้ดูทีละขั้นตอนนะว่ามัน เวลารันแล้วมันเจออะไรบ้างเนี้ย ตั้งแต่ Error เลยแบบไม่เซตตรงนี้ก็จะเจอ Error แบบนี้อะไรเงี้ย จะได้เข้าใจว่ามัน ควรจะทำอะไร 1 2 3 อะไรเงี้ย จริงๆก๊อปมาจาก ChatGPT มันไม่ยากครับทำได้อยู่แล้ว อยากให้เข้าใจมากกว่า